สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกันหาค่ะ สำหรับวันนี้แบบฝึกอ่านภาษาไทยอ่านให้แม่ฟังเล่มหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เราจะอ่านบทที่ 9 ถึงบทที่ 10 กันนะคะ พร้อมแล้วเด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมาเตรียมรอคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เปิดมาที่หน้า 16 บทที่ 9 นะคะวรรณยุกต์พร้อมแล้วก็อ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยค่ะก อากา กาไม่เอกกา กอากา กาไม่โทก้า กอากา กาไม่ตีกา กอากา กาไม่จัตวากา อ่านในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ต่อไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ กา กอากา กาไม่เอกกา กาไม่โทก้า กาไม่ตีกา กาไม่จัตวากา ตี ตออีตี ตีไม่เอกตี ตีไม่โทตี้ ตีไม่ตีตี ตีไม่จัตวาตี ชี้ไปทีละคำเลยนะคะ ปู ปออูปู ปูไม่เอกปู ปูไม่โทปู้ ปูไม่ตีปู ปูไม่จัตวาปู ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่หน้า 17 นะคะ ย่า สะกดว่า ยออายา ยาไม่เอกย่า ต่อไปรูปขวดยานะคะ ตัวหนังสือนะคะ ยา สะกดว่า ยออายา ย่า สะกดว่า ยออายา ยาไม่เอกย่า ต่อค่ะ มา สะกดว่า มออามา ม้า สะกดว่า มออามา มาไม่โทม้า ปา สะกดว่า ปออาปา ป่า สะกดว่า ปออาปา ปาไม่เอกป่า ป้า สะกดว่า ปออาปา ปาไม่โทป้า ฟ้า สะกดว่า ฟออาฟา ฟาไม่โทฟ้า น้า สะกดว่า นออานา นาไม่โทนา ผ้า สะกดว่า ผออาผา ผาไม่โทผ้า ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อที่หน้า 18 นะคะ พี่ สะกดว่า พออีพี พีไม่เอกพี่ พีสะกดว่า พออีพี พีไม่โทพี มารูปข้างล่างตรงแม่ชี้นะคะ บรรทัดแรกคือ พีสะกดว่า พออีพี พีไม่เอกพี่ พีไม่โทพี ต่อไปนะคะ ที สะกดว่า ทออีที ทีไม้เอกที่ ทีไม้โทที ชี สะกดว่า ชออีชี ชีไม้เอกชี่ ชีไม้โทชี้ ต่อนะคะ ซี สะกดว่า ซออีซี ซีไม้เอกซี่ ซีไม้โทซี้ ต่อนะคะ แช ชอแอแช แชไม้เอกแช่ แชไม้โทแช้ แย ยอแอแย แยไม้เอกแย่ แยไม้โทแย้ แพ พอแอแพ แพไม้เอกแพ่ แพไม้โทแพ้ แม มอแอแม แมไม้เอกแม่ แมไม้โทแม้ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ บทที่ 10 คำที่มีหอหีบนำนะคะ หมา สะกดว่า หอมออา หมา มา สะกดว่า มออามา หมา สะกดว่า หอมออาหมา มี สะกดว่า มออีมี หมี สะกดว่า หอมออีหมี นู สะกดว่า นออูนู หนู สะกดว่า หอนออูหนู วี สะกดว่า วออีวี หวี สะกดว่า หอวออีหวี โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่หน้า 20 นะคะ หนา สะกดว่า หอนออาหนา นา สะกดว่า หอนออาหนา นาไม้เอกนา ต่อไปนะคะ หน้า สะกดว่า หอนออาหนา นาไม้โทหน้า ต่อไปนะคะ ย่า สะกดว่า หอยออาหยา หยาไม้โทย่า ต่อข้างล่างนะคะ คุณตากับคุณยายนะคะ ตาพาย่า มานา มาหา ย่าคา โอเค เก่งๆ มากเลยค่ะ เปิดต่อไปนะคะ ต่อนะคะ บรรทัดข้างแรกข้างบนเลยนะคะ ปู่ดูหนู หนูดูปู่ ปู่ดูหมา หมาดูปู่ ปู่ดูหนู ดูหมา หนูดูหมา ดูปู่ โอเค เปิดต่อไปเลยค่ะ โอเค สำหรับคลิปการอ่านภาษาไทยวันนี้นะคะ ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆ ไปอ่านทบทวนอีกได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ